สรุปนะครับ Vacuum Gauge แบบเข็มเป็นเครื่องมือวัดที่มีความละเอียดมาก ไม่ควรได้รับการกระแทกหรือทำตก เพราะอาจจะทำให้เกจเสียหายได้นะครับ ขอขอบคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งคำถามกันเข้ามาเกี่ยวกับประเด็นของ Vacuum Gauge แบบเข็ม ซึ่งต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าอุปกรณ์เครื่องมือวัดละเอียดส่วนใหญ่เนี่ยในทุกๆงานเลยเนี่ยจะมีความเปราะบางเป็นธรรมดานะครับ ยิ่งเจ้าตัวเกจ vacuum ตัวนี้นี่ยิ่งมีความเปราะบางเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานอ่านค่าแรงดันติดลบที่มากๆในระบบแอร์นะซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาเวลาทำตกหล่นหรือกระแทกแรงๆเนี่ยจะทำให้การอ่านค่าเนี่ยเพี้ยนไปเข็มอาจจะไม่อยู่ตรงศูนย์บ้าง หรืออ่านค่าไม่ได้เลยบ้างนะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับหากเกจของเพื่อนๆที่ซื้อไปเกิดปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับย้ำนะครับว่าเป็นครั้งแรกอาจจะพอสามารถ calibrate ตัวมันเนี่ยกลับมาให้สามารถใช้งานเหมือนใหม่ได้อีกครั้งนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกนำเกจของเพื่อนๆที่เกิดปัญหาเนี่ยมาเปิดช่องตั้งเข็ม แล้วนำเอาไขควงปากแบนนะครับปรับเข็มที่อ่านค่าเพี้ยนอยู่ให้ปรับตั้งไปที่เลขศูนย์นะครับสองติดตั้ง vacuum gauge เข้ากับเกจวัดน้ำยาปกตินะแล้วทำการต่อเข้ากับตัว vacuum pump สามเปิด vacuum pump และทำการอ่านค่าจากเกจวัดน้ำยาหลักนะเมื่อเกจหลักชี้ตรงที่เลขลบหนึ่งแล้วนะให้ทำการเอาไขควงปากแบนปรับเข็มของ vacuum gauge ให้อยู่ในช่องลบ หนึ่งพัน มิลลิบาร์นะสี่หากสามารถปรับเข็มกลับเข้าลบ หนึ่งพัน มิลลิบาร์ได้นะครับแสดงว่าเกจ vacuum ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะแต่หากไม่สามารถปรับเข้าหาค่าดังกล่าวได้นะแสดงว่าเกจของเพื่อนๆเนี่ยอาจได้รับการเสียหายรุนแรงจนไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างปก